แปดนาฬิกาสี่นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมครับนี่วันนี้วันที่เท่าไหร่น้องไบรท์
วันนี้วันที่ห้าค่ะ
ห้าแต่อ๋อสี่โมงเย็นไม่ต้องตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แฮกเกอร์ nine near
อา ค่ะ
เขาประกาศแล้วเขาไม่มีการเผยแพร่รายชื่อ
ค่ะ
และข้อมูลส่วนบุคคลของผม รวมถึงประชาชนคนไทยห้าสิบห้าล้านรายชื่อ หลังจากที่เขาส่งข้อความลักษณะ เอส เอ็ม เอส ไปข่มขู่ ดี เอ เอส รัฐมนตรีชัยวุฒิบอกประมาณสองร้อยคนนะที่โดนเนี่ย
อืม
ผมนี่กลายเป็นผู้โชคร้ายโดนไปหนึ่งในสองร้อยเนี่ย ท่านผู้ชม แต่เขาบอกไม่ประกาศแล้วเพราะเขาจะแฉสปอนเซอร์
ค่ะ
แต่ยังไม่มีความคืบหน้าใช่ไหมสปอนเซอร์ที่ระบุว่ามี ภารกิจวาระทางการเมือง สกปรก แต่เอาเป็นว่ามุมเมื่อวานนี้ ตำรวจโดยโฆษกสตชบอกผบ.ตร.เร่งรัดให้ล่าตัวแฮกเกอร์ ขณะที่มีรายงานระบุว่าเป็นคนไทย
อืม ใช่ค่ะ
แฮกเกอร์นี้ถ้าฟังจากตำรวจแหล่งข่าวบอกเป็นคนไทย เป็นคนมีสี
ตามรายงานบอกอย่างนั้น เป็นคนมีสีที่มีความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ ไอ ที เป็นอย่างดี
และ
อยากจะลองวิชาค่ะ
หลังจากที่สามารถจะเข้าไปแฮ็กข้อมูลได้
ใช่ คือเข้าไปในฐานข้อมูลขององค์กรแล้วก็แฮ็กข้อมูลออกมา
นั่น
ตามรายงานบอกอย่างนั้นนะคะ
ตกลงเป็นคนไทยแต่จะเป็นขบวนการหรือไม่ท่านโฆษกบอกยังไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะ อยู่ในระหว่างการสืบสวนขยายผลค่ะเร็วๆนี้น่าจะมีการแถลงข่าวนะคะ
อืม นี่ท่านผู้ชม มิจฉาชีพออนไลน์เนี่ยประเทศนี้เราทำได้แต่การอะไรรู้ไหมน้องไบร์ทการเตือน วันก่อนพอเกิดกรณีหลอกเรื่องอะไรนะปลาปา
อ๋อค่ะ
ก็เตือน
ค่ะ
อ่ะคือเราจะเตือนทีหลังทุกครั้งแหละ ท่านผู้ชมฮะ